เดี๋ยวนี้ไปที่ไหนที่ไหนนะ ก็เจอพบผู้สูงวัยมากขึ้น ไม่ใช่เฉพาะที่วัดนี้นะ ที่ไหนก็ได้ หมู่บ้านในเมือง เพราะว่า สังคมไทยตอนนี้เป็นสังคม ผู้สูงวัยนะ เรียกว่าสูงวัยแบบสมบูรณ์แบบเลย หมายความว่า 15 หรือ 20% ของประชากรนี่ มีอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไป อันนี้เป็นเรื่องที่ เราก็เริ่มจะ สังเกตได้ และบางอย่างก็กลายเป็นปัญหาใกล้ตัว เพราะว่า ผู้สูงวัยจำนวนมากเนี่ยนอกจากต้องการการดูแลแล้ว หลายคน ก็มี ปัญหาที่ดูแลยาก กว่าปกติ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ความจำไม่ค่อยดีแล้ว เดี๋ยวนี้โรคความจำเสื่อม โดยเฉพาะอัลไซเมอร์เนี่ย เป็นโรคที่เรา พบได้ทั่วไป แต่ก่อนนี่ ไม่ค่อยเจอนะ เพราะว่าคนแก่ที่อายุถึง 70 80 90 นี่มีน้อย แต่เดี๋ยวนี้มีมากขึ้น และพออายุมาก นะ นอกจากโรคภัยไข้เจ็บนานาชนิด ถามหาแล้วความจำเสื่อม ก็ มีมากขึ้น และโรคความจำเสื่อมที่ น่าวิตกมากที่สุดก็คืออัลไซเมอร์นะ เดี๋ยวนี้คนไทยเป็นอัลไซเมอร์เยอะมาก พอเป็นแล้วก็ เจ้าตัวจะไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะ แต่ว่า ลูกหลานคนดูแลนี่ทุกข์มากเลย เพราะนั้นเนี่ยถ้าว่าเรา มีลูกมีหลานเราอยากจะไม่ให้ลูกหลานนี่ ประสบความทุกข์ประสบความเดือดร้อนก็รักษาตัวดีๆ รักษาตัวให้ ไม่ให้ป่วย โดยเฉพาะโรคอัลไซเมอร์ มันป้องกันได้ไม่ยากนะ ถึงแม้ตอนนี้เรา จะมีความรู้น้อยเกี่ยวกับอัลไซเมอร์ ไม่เหมือนมะเร็งที่เรารู้สาเหตุมากขึ้นเรื่อยๆ มะเร็งนี่มีปัญหาเรื่องการ รักษา ถึงแม้จะรู้สาเหตุแต่อัลไซเมอร์เนี่ย แม้เราจะรู้น้อยแต่เราก็เริ่มจะมีความรู้มากขึ้น และวิธีการป้องกันเนี่ยวิธีหนึ่งที่ง่ายนะ นอกจากการออกกำลังกาย นอกจากการใช้สมอง ทำนั่นทำนี่ไม่ให้เฉื่อยชา วิธีง่ายๆวิธีนึงก็คือการใช้ไหมขัดฟัน ใช้ไหมเนี่ยขัดฟันเป็นประจำที่เขาเรียก dental floss เนี่ย วันละ2 นาทีนี่มันเขาว่ามันช่วยยืดอายุได้5 ปี แล้วก็ช่วยลดโอกาสการเป็นอัลไซเมอร์แล้วก็โรคความจำเสื่อมได้เยอะเลย เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราใช้ ไหมขัดฟันบ่อยๆเนี่ย ไอ้โรคเหงือกอักเสบก็จะน้อยลง เหงือกอักเสบนี่มันเกิดจากอะไรเกิดจากแบคทีเรีย ในปากเรามีแบคทีเรียต้อง700ชนิด บางชนิดก็ดีบางชนิดก็ เป็นกลางๆแต่บางชนิดก็ร้ายกาจนะ มันไม่ใช่แค่ทำให้ปากเหม็นน้ำลายเหม็น เวลาอยู่ในปากนานๆแต่ว่ามันสามารถจะทำให้เป็นโรคความจำเสื่อมได้ ก็เพราะว่าคนที่เป็นโรคเหงือกติดต่อกัน10 ปีเนี่ยมีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์ได้ 70% เมื่อแก่ตัว อันนี้เป็น ตัวเลขล่าสุดนะที่มันชี้ถึงความสัมพันธ์ระหว่าง เหงือกอักเสบกับอัลไซเมอร์ และเหงือกอักเสบนี่ก็เพราะอะไรก็เพราะแบคทีเรีย แบคทีเรียเนี่ยพอ มันทำให้เหงือกอักเสบแล้วเนี่ย มันก็จะเริ่ม เข้าสู่กระแสเลือดของเรา แต่ก่อนอยู่ในปากเนี่ยแต่พอเหงือกเราอักเสบเนี่ยมันก็จะเข้าสู่กระแสเลือดเราได้ง่าย พอเข้าสู่กระแสเลือดเราได้ง่ายมันก็สุดท้ายก็ไป ลงเอยที่สมอง แล้วมันก็ ทำให้เกิดการอักเสบ ในสมอง ซึ่งทำให้เซลล์สมอง ของเราตายไปทีละน้อยทีละน้อย พอตายไปมากๆก็ความจำเสื่อม เรื่องนี้เขาก็พบแล้วนะว่าแบคทีเรียตัวร้ายกาจเนี่ย คืออะไรนะ มันมีชื่อย่อ PG ก็อยู่ในปากเรานี่แหละ แล้วก็มันเป็นตัวการทำให้ทีแรกก็เหงือกอักเสบ นะ แต่พอมันเข้าสู่กระแสเลือดแล้วไป ถึงสมองนี่ มันก็ทำให้สมองเนี่ย เกิดการอักเสบขึ้นมา เดี๋ยวนี้การอักเสบเนี่ย มันมีโทษมากเลยนะแต่ก่อนนี่มีประโยชน์เราพบมีประโยชน์นะอักเสบเนี่ยคือการสู้กับเชื้อโรค เวลาเรามีแผลแล้วเราอักเสบเนี่ยมันแปลว่า กำลังมีการต่อสู้กับเชื้อโรคโดยภูมิคุ้มกันในร่างกายเรา แต่ตอนหลังพบว่าผลพลอยได้หรือผลข้างเคียงจากการอักเสบนี่มันน่ากลัวมาก นะเพราะว่า มันทำให้เกิด ผลกระทบตามมาเช่น เกิดไขมันเกิดพลัก นะ ทำให้เลือดเนี่ยอุดตันหรือว่าแข็งตัว พอเลือดแข็งตัวเนี่ยซึ่งจะเป็นในการรักษาแผล ไอ้เลือดที่แข็งตัวถ้ามันหลุดเข้าไป สู่สมองสู่หัวใจ แล้วตรงบริเวณที่คอดแคบหลอดเลือดที่คอดแคบเพราะมีคอเลสเตอรอลเกาะอยู่เนี่ย ก็ทำให้หัวใจกล้ามเนื้อหัวใจตายหยุดเต้นได้ ทำให้สมองตาย แต่ถึงแม้ยังไม่ตายเนี่ย โรคที่เกิดขึ้น แล้วก็แพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆก็คือความจำเสื่อมโดยเฉพาะอัลไซเมอร์ ไอ้แบคทีเรียที่ชื่อ PG เนี่ยชื่อย่อเนี่ยนะ ก็พบในสมองคนที่เป็นโรคความจำเสื่อมถึง 96% รู้ได้ก็ต่อเมื่อตายไปแล้วนะแล้วก็ทำการชันสูตร เพราะว่าในสมองของคนที่ ความจำเสื่อมอย่างหนักเนี่ย มันมีแบคทีเรียตัวนี้ PG ซึ่งที่จริงมันอยู่ใน ปากเรา แต่มันไม่สามารถจะเข้าสู่กระแสเลือดได้ถ้า ปากเราไม่มี การอักเสบเหงือกอักเสบ และวิธีที่จะป้องกันเหงือกอักเสบได้คือการใช้ไหมขัดฟัน วันละ2 นาทีขัดฟัน ตามซอก โดยเฉพาะที่อยู่ไกลๆ เพราะนั่นแหละคือที่ซุกซ่อนของพวกแบคทีเรียโดยเฉพาะตัว PG เนี่ย แต่ก่อนนี้เราคิดว่าไหมขัดฟันนี่ช่วยทำให้ ฟันมันสะอาดนะ กลิ่นปากน้อยลงแต่เดี๋ยวนี้ มันมีอานิสงส์มากกว่านั้นแล้ว สามารถทำให้เรามีชีวิตยืนยาว และยืนยาวแบบปกติด้วยนะไม่ใช่ยืนยาวแบบคนที่ไร้สมรรถภาพเพราะความจำเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ เราก็ยังพบอีกนะว่าถ้าว่าทำไหมกับใช้ไหมขัดฟันบ่อยๆเนี่ยเป็นประจำเนี่ย ไม่ใช่ความจำเสื่อมจะเกิดได้น้อยลง มันยังมีผลดีนะช่วยป้องกันโรคที่เกิดกับหัวใจ หรือโรคที่เกี่ยวกับสมองเช่นโรคหลอดเลือดสมอง ที่เรียกสโตรกเนี่ยซึ่งเกิดจากการที่หลอดเลือดมันตีบตันแตก นะทำให้เกิดสโตรก นะ ถึงตายได้นะหรือว่าทำให้หลอดเลือด หัวใจเนี่ยมันตัน ก็เป็นโรคหัวใจหรือทำให้เป็นโรคเบาหวาน เบาหวานก็เกี่ยวนะกับแบคทีเรีย รวมทั้งโรคปอดบวมด้วย ว่ามันป้องกันโรคได้สารพัดเลยเพียงแค่เรา แค่ทำให้เป็นสุขนิสัยนะ สุขนิสัยสมัยนี้มันมากไปกว่าการกินอาหารที่ ต้มสุก การกินน้ำสะอาด นะ มันยังรวมถึงการที่รู้จัก ขัดฟันเป็นประจำ แค่ถูฟันไม่พอนะเพราะว่ามันไม่สามารถจะ กำจัด พวกอาหารเศษอาหารในซอกเล็กซอกน้อยได้แต่ไม้ขัดฟันมันทำได้ และถ้ามีเศษอาหารมันอุดตันอยู่ในฟันเนี่ยซี่ฟันเนี่ยมันก็ทำให้เกิดแบคทีเรีย และพอแบคทีเรีย PG เกิดขึ้นนี่ ตอนนี้แหละนอกจากทำให้เหงือกอักเสบแล้วมันสามารถจะเข้าสู่กระแสเลือด สะสมไปนานๆนะไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นทันทีทันควันนะเป็น10 ปี20 ปี ก็ทำให้ความจำเสื่อม เพราะว่าเซลล์สมองถูกทำลาย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราควรจะรู้กันนะ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มีวิธีป้องกันอัลไซเมอร์ความจำเสื่อมได้อย่างชะงัด แต่เราก็รู้ว่าวิธีหลายอย่างเนี่ยมันช่วยได้มาก นะใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำออกกำลังกาย สม่ำเสมอ นะ รวมทั้งรู้จัก ใช้ สมองในการคิดโน่นคิดนี่บ้างวาดรูป นะ หรือไม่ก็แก้ปริศนา ทำ อักษรไขว้อะไรพวกนี้โซโดกุพวกนี้มันช่วย แต่ที่ง่ายนะคือทำใช้ไหมขัดฟันเพราะเราทำเป็นประจำอยู่แล้ว นะอย่าใช้แต่เพียงแค่ แปรงสีฟันนะ ไหมขัดฟันนี่ช่วยได้เยอะ เราเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังกอยแต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วกิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โตปันนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ นิโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี บิดิโอวิวัชันตุ ตารายทั้งปวงจงบำราศไปสัพพโรโควินาศตุ ทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย ตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ จงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน มิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขาภระ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจอวาตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา เราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ ตาโสทิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ